เออ มีคนชอบบอกว่าผมชอบพาไปเที่ยวไกลๆนะครับใช้เวลาทีสี่วันห้าวันโอ้โหไปด้วยไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าคนเราจะลาหยุดบ่อยๆเดี๋ยวโดนโดนไล่ออกเพราะฉะนั้นน่าจะมีทริปที่มันสั้นๆวันนี้ผมก็เลยมีทริปที่จะมาแนะนำนะครับก็จะเป็นทริปที่ ใช้เวลาน้อยหน่อยนะแล้วก็โอ้โหแล้วได้เดินทางหลายๆรูปแบบนะครับ เฮ้ย แนวถังแล้ว <laughs> อ๋อมีโน้ตจากแอมถึงผมนะครับล้างก็ล้างโอเคพูดต่อนะครับ ถึงไหนอ่ะอ๋อได้ได้เดินหลายรูปแบบนะเดินป่าเอ้ย อะไรนะขี่ช้างนะครับแล้วก็ออกรถด้วย อันนี้ก็ตรงกับนโยบายของทททพอดีนะครับเขาบอกว่าอยากจะไปในที่ที่แปลกๆใหม่ๆไม่ค่อยมีใครเคยไปเคยเห็นนะครับเขาใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Unseen Thailand นะครับและที่ที่ผมจะไปวันนี้นะครับก็เป็นที่ที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับโอ้โห สวยเห็นในรูปนะเขาบอกสวยชื่อว่าน้ำตกผาม่านครับ <laughs> เดี๋ยวล้างรถตามเจตนารมณ์ไอแอมครับ
การเดินทางไปน้ำตกผาม่านนั้น จะต้องไปเริ่มต้นที่บ้านห้วยอู่ล่องอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขับรถจากตัวเมืองกาญจนบุรีมาไม่ไกลก็มาถึงสี่แยกแก่งเซียน แล้วเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอไทรโยควิ่งตามทางหลวงหมายเลขสามสองสามไปเรื่อยๆเลยนะครับก่อนจะถึงตัวอำเภอทองผาภูมิก็ให้เลี้ยวขวาต่อไปทางอำเภอสังขละบุรีขับรถต่อไปอีกนิดนึงก็ถึงบ้านห้วยอู่ล่องแล้วล่ะครับ
โอ้ อยู่นี่นี่เอง โถ่เอ้ยขับเลยก็ได้ ผมกำลังจะเอ่ออะไรนะไปเริ่มต้นการเดินทางนะครับที่ ห้วยบ้านห้วยอู่ล่องนะครับซึ่งก็อยู่บริเวณทองผาภูมิมาจากไซโยกนะครับก็จะมีทางเลี้ยวขวาที่จะเข้าไปสังขละแล้วก็ก็ตรงเข้าไปนั่นแหละนะครับประมาณเจ็ดกิโลเมตรเองก็ถึงแล้วแม่เมื่อกี้ผมเลยไปนู่นก็ไปเหมืองปีล็อกนู่น ตรงนี้นะครับคือส่วนที่ผมบอกว่าจะมีการเที่ยวหลายๆแบบในคราวเดียวกันนะครับจะตั้งชื่อให้การเดินทางครั้งนี้ก็เรียกว่า trekking อ่า trekking ที่อู่ล่อง <laughs> trekking ไปที่ผาม่านนั่นเองนะครับแล้วที่ผมกำลังจะไปที่เริ่มต้นที่บ้านว่าอะไรนะบ้านอู่ล่องเนี่ยนะครับก็เพราะว่าตรงนั้นมีคนนำทางที่เก่งฉกาจได้ข่าวว่าเป็นคนที่เปิดเส้นทางใหม่ครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูหน้าเขาว่าจะหล่อขนาดไหนแต่ฟังเสียงแล้วแก่ อู่ล่องรีสอร์ท ทั้งบ้านพักร้านอาหารออฟโรดทัวร์เลยแล้วเดี๋ยวไปเข้าทางนู้นครับมีหมู่บ้านช้างด้วย camping site ถ้าทางจะมีสาวมาต้อนรับนะครับ ที่ผมติดต่อไว้นะชื่อบ้านห้วยอู่ ล่อง รีสอร์ทนะครับผมนัดคนคนหนึ่งไว้ชื่อว่า คุณคุณโจ <laughs> เป็นเจ้าของหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่ว่าติดต่อมาก็เจอคุณโจเลยแล้วคุณโจนี่แหละนะครับจะเป็นคนพาผมบุกทะลุทะลวงตะลุยเข้าไปในป่าลึกนะครับเข้าไปหา น้ำตกที่บอกนี่แหละว่าน้ำตกที่ไม่ค่อยมีใครได้เคยเห็นนะครับ สวัสดีครับ คุณโจคุณโจไม่อยู่ อ๋อตอนนี้ไม่อยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาใช่ไหมครับอ๋องั้นผมเข้าที่พักเลยนะ ห้องไหนเอ่ย โอ้โห โอ้โหเป็นไม้หมดเลยนะครับเนี่ยไม้ขัดเงาซะด้วย อ๋ออ๋อ น้ำเอ้ยอะไรนะลำคลองครับน้ำตกน้ำตก อ่ามาดูแล้ว โอ้โห อันนี้ละมั้งครับที่ชื่อว่าห้วยอู่ล่องที่เมื่อกี้เราข้ามสะพานมานะครับ แล้วก็รีสอร์ทก็จะมีบ้านแบบเรียงกันเรียงรายเนี่ยตามลำน้ำเลยนะครับแล้วก็วางวางวางโอ้โหโรแมนติกมากถ้าอยากจะให้ได้บรรยากาศธรรมชาตินะ ห้องน้ำถึงจะสวยขนาดไหนนะเราก็อาจจะลงไปอาบในในห้วยนี้ก็ได้นะ ไข่กระทะ อร่อยมาก ไข่กระทะบ้านห้วยอู่ล่องนะครับกินไข่กระทะร้อนๆตอนเช้าๆอากาศเย็นๆนะโอ้ยมีความสุขเออ เออเมื่อคืนนะตอนดึกๆผมเจอแล้วผมเจอคุณโจแล้วโอ้โห ไม่แก่นะเออหล่อซะด้วยทำไมเล่นไปนะครับ แต่ว่าคุณโจ เชิญหน่อยครับเชิญหน่อยครับเฮ้เจอตัวจริง เชิญครับเชิญครับคุณโจด่านช้าง
ไอ้ไม่ใช่โจอู่ล่อง
โจอู่ล่องนะครับฉายาโจอู่ล่องนะครับเป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านการ เดินป่า ออฟโรดโอ้ยหลายอย่างนะครับหลายอย่างแล้วก็เป็นเจ้าของที่นี่ด้วยเออเจ้าของรีสอร์ทบ้านห้วยอู่ล่องนะครับเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอืของเพื่อนแนะนำมา คุณโจนี่นะครับเป็นคนที่ บุกเบิกเส้นทางที่จะเข้าสู่น้ำตกผาม่านอ่าถ้าไม่มีคุณโจผมก็จะเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมาที่นี่เพื่อมาหาคุณโจสุดหล่อนี่แหละครับแต่ว่าคุณโจก็ไม่ใช่ผู้ค้นพบใช่ไหมครับ
ครับผม
ใครใครเป็นคนค้นพบครับ
อ่าเป็นพรานเก่าแก่ชื่อลุงบุญมี
ลุงบุญมี
แกอยู่ที่นี่มานาน
แกแกยังอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้แกยังอยู่
โอ้แกยังอยู่นะโอ้นึกว่าเก่าแก่นึกว่าตายไปแล้วยังอยู่นะครับแล้วจะไปกับเราไหมครับ
อ่าวันนี้แกก็คงต้องไปด้วยนะครับ
โชคดีจริงๆ <laughs> คุณโจคุณโจผมเนี่ยเที่ยวมาเยอะแล้วนะ อันนี้ต้องเด็ดจริงๆนะเออ
เด็ดครับรับรองว่าเด็ดแน่นอนครับ
รับรองนะ
ค้นพบใหม่พร้อมครับ
พร้อมยัง พร้อมนะ
ครับผม
คุณโจระยะระยะทาง เนี่ยที่เราต้องใช้ออฟโรดเนี่ยประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสิบกิโลเมตรครับ
สิบกิโลเหรอ
ครับร่วมๆเลย
เอออ๋อตรงนี้คือหมู่บ้าน อู่ล่องใช่ไหมครับ
ครับผม
บริเวณนี้
ฮะ
เอาละครับ <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นเส้นทางที่สมบุกสมบันแล้วนะครับหรือที่เรียกว่าทางออฟโรดนั่นเองนะครับ เราออกจากรีสอร์ทมานะครับนิดเดียวแล้วก็เลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้านอู่ล่องแล้วจากนั้นก็จะมีทางแยกนะครับก็จะเริ่มเป็นทางซึ่งพี่โจบอกว่าตรงนี้เป็นทางเดิมที่ชาวบ้านเขาใช้กันในการสัญจรเข้าออกนะครับมีรอยเกวียนรอยล้ออยู่เล็กๆน้อยๆนะครับในช่วงหน้าแล้งๆนะเออก็ยังพอไหวนะพี่โจนะ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนโอ้ยเละเทะระดับสามระดับสี่ถ้าเปรียบเป็นล่องแก่งก็คือเรือล่มแหละครับ <laughs> คุณโจทำยังไงทำเองเลยเหรอไปเจาะล่องทางไว้อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ใช้แรงงานคนชาวบ้านเนี่ยช่วย
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเส้นทางเดิมของ
เหรอ
กันครับ
ชาวบ้านเขากว่าจะเข้ามาได้เนี่ยคุณโจต้องไปขออนุญาตกับชาวบ้านก่อน
ใช้จอบใช้เสียมใช้มีดอะไร แค่ช่องพอดีพอดีเข้าไป
อีกทั้งยังช่วยซ่อมแซมปรับปรุงเส้นทางให้พร้อมใช้อยู่ตลอดเวลา
ใช้ใช้แรงงานคนทั้งหมด กี่คนครับที่เข้ามาทำ
มีบางช่วงนะครับต้องขับรถผ่านไปในไร่
ประมาณสิบคน
สิบคน
สวนของชาวบ้าน
โอ้โห
ต้องใช้ความสนิทสนมเป็นการส่วนตัวนะครับจึงจะเข้าได้
สี่ห้ากิโลสิบคนมันต้องโอ้โหเป็นเดือนๆเลยสิครับ
ก็เนินนี้
ถนนเส้นนี้จึงไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบออฟโรดมาทดสอบสมรรถภาพกันนะครับ
เฉพาะเนินกดให้ลงให้รถผ่านได้นี่ก็ ห้าวันยี่สิบวันเลย
หรือแม้กระทั่งขับมาเป็นคาราวานหลาย
ไม่มีรถแทรกเตอร์อะไรมาช่วยอะ
ๆ คัน เพราะถนนจะพังสงสารชาวบ้านเขา
เพราะเราไม่ทำไม่ได้
ถ้าอยากจะมาเที่ยวก็บอกคุณโจดีกว่า เขายินดีจะพาเข้ามาครับ
เอาแค่แค่ให้ช่องเราที่พอ
สวัสดีครับ <laughs> นี่แหละครับตอนนี้เราก็วิ่งมาได้สักประมาณ หกกิโลหกกิโลนิดๆนะครับก็จะเหลือระยะทางรถ ออฟโรดอีกประมาณสามโลกว่าใช่ไหมครับคุณโจ
ครับผม
ประมาณสามโลกว่านะครับช่วง
ขอน้ำหน่อย
ช่วงหลังๆนี่นะครับก็จะเป็นเส้นทางที่คุณโจเล่าให้ฟังว่าคุณโจต้องมาทำทางไว้เพื่อให้รถออฟโรดผ่านได้นะครับนั่นก็คือเซาะร่อง
ครับ
เซาะร่องของทางนะครับให้มันเป็นร่องเหมือนเท่าเท่าล้อรถเล็กๆซึ่งแต่ก่อนนี้รถยนต์คงจะลำบากนะเข้าลำบากใช่ไหมครับคุณโจก็เลยพอช่วงที่มา
ครับ
survey นะครับหลังจากที่ คิดว่าจะ พาคนเข้ามาเที่ยวในน้ำตกผาม่านใช่ไหมครับก็เลยทำ
ครับ
survey แล้วก็เซาะร่องอย่างที่ว่านะครับในช่วง สามสี่ กิโลสุดท้ายนะ
ครับ
แล้วก็ รถมันถึงเข้ามาได้นี่ไงถึงบอกว่าเป็นผู้บุกเบิกเส้นทางไงคือถ้าไม่มีคุณโจมันเข้าเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ
อยากให้ครบ
อ่าผมลืมอ่านี่ของลุงมีครับเนี่ยอ่าเตรียม
สวัสดีครับ
ไหน
ให้นี่ลุงบุญมีนะครับ
เนี่ยเหรอ
อ่าลุงบุญมีผู้ที่ค้นพบน้ำตก
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ฮะ
เอ๋
แกมีความสามารถพิเศษแกสามารถเดินป่าโดยไม่ใส่รองเท้าได้นะครับ ครับ เรื่องน้ำตกผาม่านนี่แกจะ
ครับ
เฮ้ยลุง
รู้มากที่สุด
ครับ
เอาครับลุงครับ
ผมอยากคุยกับลุงมานานแล้ว
ครับ
เรื่องป่าป่าเรื่องล่าสัตว์อะไรพวกเนี้ยเออผมชอบแต่ก่อนลุงเป็นพรานใช่ไหม
อ๋อ ครับ
จริงป่ะ
ครับ
แล้วลุงไปไปไปกับผมอ่ะเนี่ย
ไปครับ
ลุงนั่งนั่งช้างตัวเดียวกับผมเลยนะ
ครับ
จะได้คุยเรื่อง
ครับครับ
เออชอบ
ครับครับ
อ่า เอาเลย เออนี่ต้นอะไรลุง
ระหว่างไปน้ำตกผาม่านนั้น ลุงบุญมีเล่าให้ผมฟังถึงสมัย้ที่ลุงนั้นเป็นพรานล่าสัตว์อยู่ว่า
โอ ยอย่าเหยียบ หินเหยียบไผ่
เส้นทางที่ผมนั่งช้างอยู่เนี่ยแหละครับ แต่ก่อนนั้นมีสัตว์ป่าเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางหรือแม้แต่กระทิง
ลุง
ลุงเองก็ใช้เส้นทางนี้แหละครับ เข้าไปล่าสัตว์เป็นประจำก็เลยคุ้นเคยกับเส้นทางป่าแถวนี้ดี ส่วนตรงที่เป็นน้ำตกผาม่านนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกคลองกระทิง
ล้างหน้าล้างตาล้างเนื้อล้างตัวอะไร
มีฝูงกระทิงมากินน้ำเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ลุงก็ได้เห็นน้ำตกผาม่านเป็นครั้งแรกก็เมื่อสามสิบปีมาแล้วเมื่อตอนที่ไปล่ากระทิงนั่นเองนะครับ
หน่อยครับครับครับใช่ไหม โอ้ อ่า นั่งช้างมาก็ประมาณ เขาบอกว่าสามสิบนาทีนะครับแต่จริงๆมันก็เกินกว่านั้นนิดนึงเพราะว่าช้างบางตัวก็ ค่อนข้างงอแงนะไม่ค่อยจะยอมเดินเท่าไหร่นะครับวันนี้เรามีช้างสี่ตัวนะครับมีนักท่องเที่ยวมาด้วยอยู่ สามสี่คนแล้วก็คุณโจแล้วก็ คุณลุงบุญมีนะครับจากตรงนี้เดินไปอีก จี๊ดเดียวนะครับก็จะถึงตัวน้ำตกผาม่านนะครับที่เราดั้นด้นกันมา ก็มีแอ่งน้ำให้เล่นด้วยแต่เขาบอกว่าลุงบอกน้ำมันเย็น พยายาม ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเล่นเลยมันมันหนาวเดี๋ยวอุณหภูมิเปลี่ยนเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ ไปจะได้กินข้าวสักทีพี่หิวยัง ฮะ โอ้ โจ
บันไดไม้ไผ่อันเนี้ยก็เป็นฝีมือลุงบุญมีอีกนั่นนะครับ
ถึงเดือนป่ะครับ
ลุงเขาทำขึ้นมาก็เพื่อให้เดินไปน้ำตกผาม่านใกล้ขึ้น เมื่อก่อนนะครับต้องเดินอ้อมไปอีกทางไกลกว่านี้เยอะ
อ่ะ อ่ะ
นู่นเห็นไหมนั่นแหละ
โอ้โห สองเส้นเลยนะ
นี่แหละครับที่เขาเรียกน้ำตกผาม่าน น้ำตกที่มีความสูงกว่า แปดสิบ เมตร สังเกตละอองน้ำที่ไหลลงมาจากข้างบน โดยมีพันไม้และกิ่งไทรเป็นฉากหลังสิครับ คล้ายๆกับใครเอาม่านบางๆมากั้นไว้เลย เขาก็เลยตั้งชื่อว่าน้ำตกผาม่านไงล่ะครับ สายน้ำของน้ำตกแห่งนี้จะใสชุ่มเย็นอยู่ตลอดทั้งปี เนื่องจากไม่ใช่น้ำตกหินปูนก็เลยไม่มีตะกอนนะครับ ไหลผ่านไปเป็นลำห้วยอู่ล่อง หล่อเลี้ยงชาวบ้านอู่ล่องที่อยู่ข้างล่างไงล่ะครับ
นี่แหละครับโฉมหน้าของน้ำตกผาม่านนะครับ จำได้ว่า ผลักดันนะครับ ตอนนี้นะ น้ำตก เอ่อ เปิดให้ท่องเที่ยวใช่ไหมครับเส้นทางท่องเที่ยวอ่ะใช่ไหมครับ แต่ว่าการค้นพบนะครับโดยลุงบุญมีนี่ค้นพบมา สามสิบกว่าปีแล้ว ถูกต้องไหมครับ
ถูก
เออ และยิ่งตอนนี้นะครับเอ่อเส้นทางที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ที่มีเห็นเป็นไม้ไผ่เป็นบันไดปีนกันยากๆนะครับเพิ่งทำใหม่ๆสดๆร้อนๆโดยคุณลุงบุญมีนะครับพี่โจบอกว่า ผม มีโอกาสได้สัมผัสบันไดไม้ไผ่เป็นคนแรกถูกต้องไหมครับถ้ามัน
ครับรวมกันก็เป็นผาม่าน
ถ้ามันเป็นหน้าน้ำนี่มันจะมีน้ำแบบเต็มทั้งผาเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยครับ มาที่บ้านห้วยอู่ล่องรีสอร์ทเนี่ยโอ้โหเห็นไหมมื้อเย็นจะมีอาหารขนาดนี้คิดดูสิครับ <laughs> แม่มีความสุขกันเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าที่นี่ครัวเขาขึ้นชื่อมาก <laughs> เวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยนะครับแป๊บเดียวก็สองวันหนึ่งคืน ถ้าสังเกตได้ดีปกตินะผมจะเวลาไปเที่ยวไหนนะไม่เคยเร็วขนาดนี้จะมีอย่างน้อยๆสามวันสี่วันห้าวันแปดวันก็มีนะครับมีครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่เที่ยวแบบสองวันหนึ่งคืนระยะระยะเวลาสั้นมากนะครับแต่ว่าการท่องเที่ยวแบบนี้คุ้มมากนะครับเพราะว่าหนึ่งประหยัดเวลาสองได้เที่ยวหลายรูปแบบ <coughs> อย่างที่น้ำตกผามาเนี่ยโอ้โห ได้ลองทุกรูปแบบนะนะวันนี้นะโอ้โหสนุกสนานมากเลยนะครับถ้า มีคนแบบคุณโจเยอะๆเอ่อที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนี่ก็จะเกิดขึ้นเยอะนะครับในเมืองไทยนี่น่าจะมีอีกหลายแห่งมากนะครับที่ยังไม่เป็นที่รู้จักแต่ว่าน่าสนใจแล้วก็น่าไปค้นหานะครับเอ่อคุณโจก็จะเปิดเส้นทางใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะมาหาคุณโจอีกนะเราจะได้ไปที่ใหม่ๆเพราะผมชอบที่ใหม่ๆถ้าใครรู้จักที่ใหม่ๆนะและยังไม่มีใครรู้จักนะบอกผมบอกผมผมจะพาไป <laughs> มากินต่อครับ ยังไม่อิ่ม
เส้นทางไปน้ำตกผาม่านนั้นยังไม่เปิดใช้อย่างเป็นทางการนะครับ ใครอยากจะไปต้องติดต่อกับทางรีสอร์ทล่วงหน้าก่อน เขาจะมีรถเตรียมไว้ให้ครับ เส้นทางเดินป่าสู่น้ำตกผาม่านยังคงสมบูรณ์และรกทึบอยู่นะครับ ควรแต่งกายให้เหมาะสม อย่าใส่ส้นตึกไปนะครับ ทางเดินป่าและนั่งช้างนั้นจะมีพันไม้แปลกๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย บางต้นอาจจะมีพิษ ถ้าไม่รู้จักก็อย่าเผลอไปเด็ดไปจับเล่นนะครับ
นะครับเดี๋ยวขาลงจากน้ำตกนะครับพี่โจก็จะโชว์ความสามารถในการไถตามหินลงไป <laughs> เพื่อให้ได้รสชาติอีกรสชาติหนึ่งนะครับ กระโดดกระโดดนิดนึงกระโดด ดึงสามทีสามที <laughs> อ่ะยืนท่านั้นก่อนนะอยู่ท่านั้นก่อนนะ นี่นะครับเป็นคนที่ ให้ความร่วมมือกับทีมงานตลอดนะครับชื่อชื่ออะไรนะ พี่สู้ใช่ไหม
สู้เอ๊สู้ ยืนตรงนั้นได้สองชั่วโมงเดี๋ยวให้สองพัน
<laughs> ขาดไอ้นี่ไม่ได้อะไรครับเนี่ย
อ๋อเอาไหมครับ
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
เอาลองไหมครับลองไหมครับ
กลิ่นแรงมากผมไม่ไหวแล้วครับ
ก็เป็นพวกยาดองครับขนานเราคนบ้านป่าก็
นี่
เน้นไปทางยาดอง
กลางวันนะตอนที่เขาถ่ายกันก็แอบนั่งกินเบียร์